ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo คุณป๋องไรเดอร์วัย 40 ที่มีความฝันจะปลดหนี้ให้สำเร็จเพื่อสร้างหลักสร้างฐานให้ครอบครัว
ก็ไม่รู้จะกลับไปแก้ไขยังไง เพราะเหมือนกับว่าเราความคิดเราไม่ค่อยจะมีแล้วตอนนั้นเราติดเที่ยวทำงานไปเที่ยวไปไม่มีเงินเก็บ แล้วก็มีแฟนไปเรื่อยอย่างเงี้ยมาเริ่มคิดได้ก็ตอนที่มีลูกคนนี้ครับมีลูกกับคนปัจจุบัน แล้วก็มีหนี้สินเกิดขึ้น เริ่มมีหนี้สินมากขึ้น และการทำงานผมก็จะต้องทำงานคนเดียวนะครับแฟนก็ทำแต่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์จะเป็นพวกงานอีเวนท์ที่มานานๆจะมาทีอย่างเงี้ย
ภรรยาทำอะไรเป็น MC
เป็นเหมือน costume ครับ คอยแต่งตัวให้พวก
ศิลปินดาราอะไรต่างๆเนี่ย
ปล่อยคิวดาราพวกนี้
งานเยอะไหมฮะ อีเวนต์นี่หนักไปทางเว้นหรือเปล่าหรือว่าอีเวนต์
เว้น
มากกว่า
อีเวนต์
แล้วก็เว้น
หนักไปทางเว้น
เว้น
แต่ช่วงนี้ก็หางานพวก extra ให้เขาทำเพิ่มขึ้น เราก็เข้าไปทำด้วย
อ๋อแล้วก็ได้รายได้พิเศษด้วย
ได้เพิ่มขึ้นมา
แล้วรายได้ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
รายได้ของไรเดอร์ก็วันหนึ่งก็1,000 กว่าบาท
เยอะนะพี่ๆไรเดอร์
อยู่ที่ขยันใช่ไหมอยู่ที่ขยัน
อันนี้เป็นส่งอาหารหรือว่ารับส่งคะ
ส่งอาหารแล้วก็ส่งพัสดุ
อย่างนี้ทุกวันเลยไหม
ทุกวันครับทำอย่างนี้ทุกวันบาง
โอ้ดีจัง
ออกเช้า
ถ้าเกิดตัดต้นทุนนะน้ำมันอะไรไปแล้ว
ตอนนี้ผมเช่ารถวันละ156 บาท
ครับ
เป็นรถไฟฟ้าไม่ต้องเติมน้ำมัน
อ๋อดีใช้ได้ทั้งวัน
ใช่ครับ
ตั้งแต่เช้ายันเย็น
ต้องแวะปั๊มชาร์จไหมเห็นบางปั๊มก็มีที่ชาร์จมอเตอร์ไซค์
อันนี้รถอะไร
รถไฟฟ้า
เพราะว่าผมเห็น
ไฟฟ้า
รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะบางอย่างเนี่ยพอมันเข้าไปปั๊มปั๊บมันมีตู้ดึงแบตออกมาปั๊บเปลี่ยน ปั๊บแล้วก็ไปต่อเลย
ใช่ครับ
แบบนั้นใช่ไหม
แบบนั้นเลยครับ
สะดวกสบาย
จะสะดวกทุกวัน
ไม่เสียเวลา
ค่าเช่าวันละเท่าไหร่คะ
วันละ156 บาท
โอ้
เช่าผ่าน ของ
ไม่แพงเนอะ
บริษัท
ใช้ได้กี่ชั่วโมงหมายถึง156 บาทได้
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ใช้ได้ตลอดเลยครับเอารถไว้กับเราเลย
วิ่งได้กี่
ไม่หมายถึงว่ามันวิ่งได้กี่
อ๋อรถอยู่กับเราตลอดเราก็มีหน้าที่คอยเล็งแบตเอา
ใช่ครับ
แบตใกล้หมดก็ไปเปลี่ยน
ใช่ครับ
แล้วก็จ่าย156 บาทเป็นรายวัน
ทุกวัน
ใช่ครับ
อ๋อก็ดี
คุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้มครับคุ้มมากเลยครับ
ไม่น่าคน
ได้คุ้มมากไม่น่ามีหนี้
คนถึงมีแก๊ปเยอะเลยเนาะ
มันมีมาก่อนแล้ว
แล้วเป็นหนี้มาจากอะไรอะคะถ้าอย่างนั้น
ก็เป็นหนี้ก็พออยู่บ้านใช่ไหมผมก็อยากจะมีธุรกิจ
น้ำมันจากขายน้ำมัน
อ๋อไอ้
หยอดเหรียญ
ใช่ไหม
เหรียญ
ตู้หยอดเหรียญ
หยอดเหรียญนะเป็นตู้ดู
ใช่
น้ำมัน
ดีเลย
ครับใช่
เออ
เอาไปวางไว้หน้าบ้าน
ครับ
ไปผ่อนมาครับผ่อนเดือนละ 3,000 กว่าบาทเอามาลงก็เริ่มคิดแล้วเอ๊ะ เราต้องปรับค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่อีกแล้วเราต้องไปซื้อน้ำมัน
อืม
มาลงก่อน
อืม
อีกหลายอย่างเราต้องไปเสียภาษีนะเราต้องไปทำเรื่องโอ้โห
เป็น
อืม
หลายอย่าง
ต้นทุน
เป็นต้นทุนทุกอย่างเป็นต้นทุนหมดเลยผมก็เลยเก็บเข้าบ้านก่อน กลับมาทำไรเดอร์ที่กรุงเทพ
แต่ว่าระบบอะไรก็เซ็ตไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
เซ็ตไว้เรียบร้อยครับแต่ว่าถ้าผมไม่อยู่ทำมันเหมือนกับว่า เราไม่
ไม่มีใครดูแล
มีใครดูแลไม่มีใครไปซื้อน้ำมันมาลงอย่างเงี้ย
มันเป็นหัวจ่ายใช่ไหมตรงนั้นตัวนั้นหัวจ่ายใช่ไหม
เป็นหัวจ่ายหยอดเหรียญหัวจ่ายเติมเองอย่างเงี้ยครับ
อ๋อซึ่งระบบมันเซตไว้หมดเรียบร้อยแล้วมันเป็นเงินทุนเราที่มันจมไปตรงนั้นแล้ว
ใช่ครับ
แล้วยังผ่อนอยู่ไหมฮะผ่อน
ยังผ่อนอยู่ครับทุกวันนี้แต่ก็
โอ้โหนี่ก็ผ่อนฟรีๆเพราะไม่ได้ใช้งาน
ครับก็
ไม่ไปขายอ่ะขายต่อได้ไหม
มีโอกาสก็จะเอามาลงอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมคิดว่าผมจะให้พ่อตา เปิดร้านปะยาง
เหรอ
ตรงนั้นแล้วก็ให้
อ๋อก็ได้มันก็
มีการ ครับ
ครบวงจร
ครับผม
ตอนนี้คือขาดเงิน
มันเอื้อกันนะ
ขาดเงินหมุนเวียนครับ
หมุนเวียน
ต้องรับผิดชอบหลายอย่างขึ้น
ตอนนี้หนี้ทั้งหมด ที่มีอยู่เท่าไหร่คะ
ตกแล้วก็ 200,000 กว่าบาทนะครับ
200,000 กว่าบาทค่ะพี่เป๊ะ
200,000 กว่าคิดเลย อาภัยฟัน กดมา สามผ่านเข้ารอบ
ค่ะ และรอบนี้รับกำลังใจไปก่อนเลย 4,000 บาทค่ะ อ่ะมาฟังคอมเมนต์จากท่านคณะกรรมการกันค่ะพี่แอดค่ะ
คุณป๋องเป็นคนสู้ชีวิตแล้วก็มาถือว่าประสบการณ์โชคโชนเลยนะฮะ ตั้งแต่อายุยังไม่เต็ม20ก็ได้ไปต่างประเทศละ
ครับ
นั่งเรือด้วย แล้วตอนนี้ไทรอยด์ยังเป็นอยู่ไหมฮะหรือไม่เป็นละมันหายได้ใช่ไหม
ไทรอยด์ตอนแรกสูงตอนนี้พอกลับมาต่ำตอนนั้นผมตอนมันต่ำอ่ะผมน้ำหนัก108 โล แล้วเริ่มกลับไปรักษาก็ลงมาตอนนี้ก็87 กิโล
แล้วก็ทรงอยู่แค่นี้ใช่ไหม
มันก็สูงสูงต่ำต่ำอยู่
ไม่มี
ของมันยังไม่
ต้องกินยา
กินยาใช่ไหมทุก
หายขาด
ใช่ต้องกิน
วันนี้
อ๋อตอนนี้ทุกวันนี้ยังทานยาอยู่เพื่อคุมเหรอ
ยาใช่ ยา ทานยาครับ ใช่ครับ
อ๋อ
คุมไทรอยด์
ถ้าไม่ทานก็แย่นะ
แต่ก็ดีที่บอกว่าเลิกจะไม่มีภรรยาต่อไปแล้วแต่ทำไมยังลูกสี่แล้วยังต้องการอีกเลย
อ๋อ
อยากมีลูกชาย
ผมอยากมีลูกชายตั้งแต่ มีลูกแล้วผมอยากมีลูกชายมาตลอด
มีแต่ลูกสาว
ที่มี 4 คนเพราะว่าผมอยากมีลูกชายนี่แหละครับ
อ๋อได้แต่ลูกสาวเนอะ
มันไม่มีสูตร
พวกอยากเงี้ยนะจะมีแต่ผู้หญิง
เออ
ต้องไม่อยากอะไรก็ได้เนี่ย
มันไม่มีสูตรหรือว่ายังไงทำยังไงเป็นชายเป็นหญิงไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
มีเงินครับ <laughs> ต้องมีเงิน เหมือนเขาเลือกได้
แต่ชีวิตคุณป๋องก็ดู ผาดโผนดีนะฮะผาดโผนแต่ว่าสุดท้ายมาคิดได้ว่าจะต้องทำอะไรให้เป็นหลักแหล่งแล้วก็ ไอ้ หัวจ่ายที่มีไว้จริงๆจะเอาไว้ใช่ไหมตั้งใจจะเอาไว้ให้พ่อตา
ไว้ใช่ครับจะ
แล้วบ้านที่พ่อตาอยู่แล้วที่ทำร้านป่ายางด้วยเนี่ย เป็นย่านชุมชนมี รถสัญจรไปมาไหม
เป็นทางหลักผ่านไปศรีสะเกษครับ
อ๋อก็ทำได้ใช่ไหมร้านป่ายางเป็นบ้านเราเองที่ดินเราเองไม่ต้องเช่า
ครับผม
อ๋อ
ใช่
ก็ดีก็เป็นคือมีหัวคิดที่จะ หารายได้เพิ่มโน่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำไมนี่ต้อง200,000เกือบ200,000หรือ200,000
ใช่
200,000
เพราะรถไรเดอร์ทุกวันนี้ที่ใช้ก็คือเช่าวันละแค่156 บาทแต่ได้เกินพันเนี่ยโอ้โห ส่วนต่างมันเยอะแต่ว่าเราต้องลงแรงใช่ไหมลงแรง
ครับผม แล้วก็ต้องจ่ายหลายอย่างจ่ายที่บ้านด้วยจ่ายที่กรุงเทพด้วย
แล้วนี่เนี่ยเรากู้มาจากทางไหนฮะ
ของระบบครับเป็นของ
ไฟแนนซ์
ของไฟแนนซ์
แบงก์อะ
แต่ต
ไฟแนนซ์
อนนี้มันเข้าของทวงหนี้แล้ว ของบริษัททวงหนี้
เพราะเราล่าช้าเราผิดสัญญาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผิดสัญญาใช่ครับผิดสัญญา
รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์เรายังจ่ายอยู่
โอ้เป็นแสนเลย โอ้เป็นแสนเลยฮะ
รถ
ตู้ไง
ตู้น้ำมันครับตู้น้ำมัน170,000
ตู้น้ำมัน
คุณป๋องมีลูกตั้งหลายคนแล้วจะเอาผู้ชายให้ได้อีกอย่างเงี้ยแล้วคิดดูค่าใช้จ่ายออกมาอีกเท่าไหร่อ่ะจริงๆแล้วมีแค่คนเดียวก็ควรจะพอแล้วรู้มาลูกอ่ะ
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
ตู้น้ำมันนี่เราผ่อนอยู่แล้วไม่ใช่แหละผ่อนเดือน 3,000 กว่าบาทใช่ไหมฮะ
ครับผม
อันนั้นก็คือต้องผ่อนแต่ทีนี้เอา
ผ่อนหยุดหยุดมั้งที่เป็นหนี้เสียตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ นี่เสียมันก็จะทบมันก็จะกลับมาเป็น ตัวเดิม
แล้วเอารถเข้าไฟแนนซ์คือรถมอเตอร์ไซค์
<laughs> คือ รถมอเตอร์ไซค์
เอารถที่ใช้ที่เช่าแต่มอเตอร์ไซค์คันนั้น
ให้พ่อตาใช้ที่บ้านให้ลูก
อ๋อเพราะว่า เข้าไฟแนนซ์รถอยู่กับเราใช่ไหมเราใช้รถได้อ๋อ
ใช้รถได้ครับเราก็จ่ายไปเรื่อยๆ
โอ้รายจ่ายก็หลายทางแต่ว่ารายได้มีแค่เป็นไรเดอร์และอนาคตก็คือ ปั๊มน้ำมันปั๊มหลอดเขาเรียกปั๊มหลอดหรือปั๊มหยอดเหรียญ
ปั๊มหลอด ปั๊
ปั๊ม
มหยอด
ปั๊มหยอด
หยอดเหรียญ
เหรียญปั๊มหยอดเหรียญครับ
เหรียญ
ก็ดู
แต่ดูดีอันนี้ดูดี
ดีดูมีอนาคตดูมีอนาคต เพราะว่าทั้งปะยางทั้งน้ำขายน้ำมันคนต้องใช้อยู่แล้วแล้วก็มันก็เอื้อกันด้วยแต่ปะยางก็ ให้เขายางรั่วหน้าร้านแล้วก็เติมน้ำมันด้วยอะไรมันก็ใช้ด้วยกันนั่นแหละ ใช่ไหม
มัน
ดูดีครับดูดีมีอนาคตแล้วก็คิดว่า ถ้า ไม่เที่ยวแล้วเพราะ40แล้วเนี่ยคงไม่คิดเหมือนตอนสมัยเป็นวัยรุ่นที่ต้องเที่ยวต้องมีแฟนอะไรเยอะตอนนี้มันผ่านชีวิตถ้าผ่านมาครบแล้วเนี่ยพอละตอนนี้ก็มาเรื่องลูก2คนที่ต้องดูแลแล้วก็หนี้สิน นะครับหนี้สินปลดหนี้เมื่อไหร่เนี่ย ค่อยว่ากันใหม่ นะอายุ40กว่าก็ไม่สายถ้า จะกลับมาใช้ชีวิตให้สุขสบายเหมือนเดิม
ครับ
นะครับขอให้ ปลดหนี้หมดหนี้เร็วๆแล้วก็กิจการ ร้านปะยางพ่อตาขายน้ำมันแล้วก็การเป็นไรเดอร์เนี่ยขอให้มีลูกค้าเยอะๆวิ่งไม่ต้องหยุดไม่ต้องหย่อนกันเลย นะครับครับเอาใจช่วยขอให้โชคดีครับครับ
ขอบคุณพี่แอดนะคะพี่จิ๊กต่อเลยค่ะ
จิกมองคุณป๋องแล้วนะคะว่าคุณป๋องเนี่ยคืออยากจะพูดเลยนะคะว่าในโลกใบนี้บางครั้งเนี่ยมันไม่มีอะไร perfect หรอกเราอยากได้ลูกผู้ชายเนี่ยมัน ไม่รู้ว่าเขาสร้างให้เราได้ลูกผู้หญิงอ่ะจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้นะผู้หญิงกับผู้ชายมันมีค่าเท่ากันเนี่ย มันคนเราคิดผิดบางคนแต่งงานแล้วเขาก็ไม่อยากมีลูกเลยเขากลัวเป็นภาระบางคนแต่งงานไปแล้วอยากมีลูกเยอะแยะไปหมดนะแต่คนนี้ต้องมองลูกแต่ละคนด้วยมันไม่ใช่เรื่องแค่สั้นๆนะลูกแต่ละคนเกิดมาค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เลี้ยงเท่าไหร่นะฮะคุณป๋องมีลูกตั้งหลายคนแล้วจะเอาผู้ชายให้ได้อีกอย่างเงี้ยแล้วคิดดูค่าใช้จ่ายออกมาอีกเท่าไหร่อ่ะมันจริงๆแล้วมีแค่คนเดียวก็ควรจะพอแล้วรู้มาลูกอ่ะสมัยนี้นะพี่ว่าสมัยนี้เพราะว่าลูกเยอะๆมันก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขมากนักหรอกพอผู้หญิงแต่งงานไปเขาก็ออกไปดูครอบครัวเขาเขาก็อาจจะทิ้งเราแล้วก็น้อยใจไม่คิดให้เป็นอย่างนี้แล้วเราก็ต้องแคร์ว่า อย่าไปสนเลยผู้หญิงผู้ชายมันมีค่าเท่ากันถ้าเขาจะมาเกิดเป็นลูกเราเข้ามาเองถ้าไม่มาก็อย่าไปฝันอยากได้พี่ว่ารีบทำมาหากินและใช้หนี้ดีกว่า เพราะว่าคุณป๋องยังอายุน้อยแล้วก็ท่าทางยัง มีความสามารถพี่ว่าใช้ได้นะ คงจะถ้าขยันอีกนิดนึงอะทำกะเช้ากลางคืนกลางวันทำให้มันหมดแล้วก็เวลานอนก็งีบนิดนึงแล้วก็รีบไปทำให้หมดพี่ว่ามีโอกาสนะ คงใช้หนี้ได้อะยังไงก็พี่ก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จใช้หนี้ได้เร็วๆนะคะจะได้สบายใจค่ะ
ขอบคุณพี่จิ๊กค่ะ
พี่มีเพื่อนคนหนึ่งก็ชื่อป๋องกันนะ แล้วก็เจ้าชู้แบบนี้แหละ
คุ้นๆนะคะ
แต่ไอ้นั่นมันมีได้ลูกชายลองไปถามก็ดู
อ๋อ
เขาชื่อ
ผมทรงนี้เลยเหมือนกัน
คล้ายๆเลยหุ่นคล้ายๆอ่ะป๋องกับพลน่ะลองไปถามดูอ่ะไอ้นั่นมันเจ้าชู้มากนะ
ยังไม่เลิกอีกเหรอคะ
เมียเยอะ เลิกไม่ได้หรอกไอ้คนแบบนี้ นะลองดูแล้วกันโอเคพอละ
ไม่ต้องไปหวังแล้ว
อาจารย์แก๊ปเลยค่ะ
ครับก็วันนี้มี2เรื่องที่อยากจะพูดถึงนะครับเรื่องแรกก็คือว่า ชีวิตคุณป๋องได้สะท้อนแง่มุมของคนเด็กต่างจังหวัดเนาะที่ขาดโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาอะไรเงี้ยครับมีฐานะยากจนเนาะอยู่แบบโรงเรียนก็แบบดูไม่น่าอยู่ใช่ไหมลงเดินรองเท้าเปล่าไปเรียนอะไรเงี้ยดูลำบากแต่ก็พยายามเข้ามามีบวชมีช่วงหนึ่งที่บวชเรียนเนาะบวชสามเณรแล้วก็เรียนนักธรรมตรีนะครับคือจริงๆแล้วสังคมไทยเนี่ยอันนี้น่าสนใจอย่างหนึ่งนะสังคมไทยจะมี วัดเป็นที่พึ่งเนาะทางพุทธศาสนานะครับคือถ้าเกิดว่าเราอยากเรียนหนังสือเนี่ยมันยังมีช่องทางหนึ่งการบวชเรียนเนี่ยแหละครับแล้วผมก็เห็นว่ามีเดี๋ยวนี้มีหลายคนมากที่เรียนใช้การบวชเรียนทางพุทธศาสนาเนี่ยไปสู่การเรียนในสาขาวิชาต่างๆนะฮะมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยก็มีมหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัยนะฮะก็อันนี้เขาก็มีเปิดหลายสาขามากเลยนะสอนให้กับพระถ้าเราบวชเณรมาเรียนศึกษาพระธรรมวินัยอย่างน้อยก็รักษาศีลห้าเนาะไม่ต้องมีภรรยาหลายคนอะไรเงี้ยฮะคือมันก็มีวิธีการใช้ชีวิตของทางสงฆ์ซึ่งอาจจะมาต่อกับโลกปัจจุบันซึ่งพอเรียนถึงระดับการศึกษาหนึ่งน้องๆเยาวชนที่แบบขาดโอกาสอ่ะผมก็ว่าเข้าทางนี้ก็ดีพอเข้ามาเรียนถึงปริญญาตรีปริญญาโทเสร็จก็สึกแล้วก็สามารถที่จะไปสอนหนังสือตามมหาวิทยาลัยอื่นๆเนาะที่ไม่ใช่มหาวิทยาลัยสงฆ์ได้ก็อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งเนาะถ้านึกชีวิตของคุณป๋องทบทวนดีกว่าที่แบบ ต้องออกมาเดินหางานในกรุงเทพแล้วก็ถูกคนหลอกไปอยู่ในเรือไปอินโดนีเซียไปตกระกำลำบากเหมือนถูกค้ามนุษย์อะไรเงี้ยครับอันนั้นอ่ะเป็นประสบการณ์ที่ไม่อยากให้เด็กเผชิญเนาะก็กลับมาเรื่องที่2ว่าการหางานเหมือนกันนะครับการหางานเนี่ยต้องบอกเด็กเยาวชนเลยครับว่ามันต้องหาจากบริษัทที่รับการใบอนุญาตถูกต้องจากกรมแรงงานเนาะกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานซึ่งเขาก็จะมีคนคัดกรองให้เราว่าอย่างน้อยที่สุดเราจะไม่โดนแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ในที่สุดก็คือว่ากลับมาที่ว่าการศึกษาเราต้องดีก่อนด้วยเราต้องมีวุฒิการศึกษามี คุณสมบัติที่ดีในการทำงานเนาะไม่งั้นเราก็จะแบบตกระกำลำบากอันนี้ก็คือข้อผิดพลาด2อย่างเรื่องที่3หลายคนพูดไปแล้วเรื่องภรรยาเยอะเนาะมันก็มาจาก เหตุการณ์ที่ว่าเราก็เป็นเด็กเนาะสนุกวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับตามวัยแต่ว่าถ้าลดเรื่องพวกนี้ได้เราก็จะไม่มีรายจ่ายเยอะขนาดนี้ใช่ไหมครับแล้วก็สามารถใช้ชีวิตต่างๆได้นะครับ ถ้าอยากให้ไปหาสั่งไรเดอร์มาเดี๋ยวไปส่งเองครับ
ครับสรุปก็เข้ารอบครับ
โดนเลย
นะครับ ประทับใจกับ ความเป็นมิตรของทุกคนนะครับทั้งทีมงานทั้ง พิธีกรทุกอย่างมาเหมือนเป็นว่าเหมือนเราเคยรู้จักกันมาก่อนเลยครับการพูดคุยการได้ตอบโต้กันอย่างเงี้ยครับ ก็มีกำลังใจมากขึ้นที่ เราจะหาเงินมาใช้หนี้ต่อไปครับ คนที่หนักกว่าเราก็มีเบากว่าเราก็มีครับบางคนหนักหนากว่าเราเยอะเราไปฟังคนอื่นพูดหนี้ตัวเองนี่โหอย่างเรานี่น้อยไปเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
จากนักร้องสาวเสียงดีชีวิตพลิกผันด้วยอุบัติเหตุอะไรทำให้เธอกลับมามีกำลังใจสู้ชีวิตต่อไป น่าสนใจนะครับ ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33
ทีเด็ดลูกหนี้ ลูกหนี้คนต่อไปคุณหมวยจากสมุทรสงคราม สวัสดีครับเชิญครับ โอเคครับ
อย่าซิ่งค่ะ
โอ้โหเบรกดังขนาดนั้น
เบรกแทบไม่ทัน
สวัสดีค่ะ
เบรก
เบรกครับเบรกเดี๋ยวไม่อยู่
เบรกแล้วนั่นน่ะ
เรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ ฟังแล้ว แทบไม่น่าเชื่อ
ทำไมล่ะ
ชีวิต ที่ เกือบจะดับไปแล้ว
โอ้ย ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมา
กลับมาสว่างได้ เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เปิดประตู
เปิดประตู
มีผู้ชายเดินเข้ามา เดินไงแล้วก็
เปิด
เจอ
เดินเข้ามายังไม่พอ
อะไรอ่ะ ชุด
ยื่นมือ
ยื่นมือ
สาว
ยื่นมือเข้ามาช่วย
นั่นช่วยเหรอ
ด้วยมิตรไมตรีอย่างดีงาม
อ๋อ
จากพี่ในวันนั้น ก็กลายมาเป็น คู่ชีวิตในวันนี้
อ๋อ
เรื่องราวจะเป็นไงนั้น ไปดูกันไหม
ไปดู
ชื่อบุษราจารุธาดานะคะ ชื่อเล่นว่าหมวยค่ะ อายุ 48 ปีนะคะ ตอนนี้ก็มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายข้าวต้มน้ำวุ้นค่ะ เป็นขนมโบราณนะคะ ขนมหวานโบราณเนี่ย
จากนักร้องสาวเสียงดี ชีวิตพลิกผันด้วยอุบัติเหตุ อะไรทำให้เธอกลับมามีกำลังใจสู้ชีวิตต่อไป น่าสนใจนะครับ
เกิดที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ 3-4 ขวบก็ไปอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีไปอยู่บ้านแม่ เตี่ยเปิดอู่รถหุ้นกับเพื่อน หลังจากที่เห็นว่าทางบ้านเนี่ยรายได้เริ่มลดน้อยลงนะคะ เป็นเด็กอยู่นะคะ แค่มีใครมาท้าบทามว่าเห็นร้องเพลง เพราะว่าไปงานบวชมีวงดนตรีวงหนึ่งอ่ะมาเล่นมาทาบทามเราว่าอยากเป็นนักร้องวงไหม ก็คือเป็นวงของ ญาติกันเนี่ยค่ะเป็นทหาร มันก็เลยบอกว่า อยากค่ะเราจะได้ค่าตัว <laughs> เท่าไหร่ตามก่อนเลยนะคะ ถ้าเกี่ยวอะไรกับเรื่องร้องเพลงเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบใฝ่รู้มาก ถึงขนาดแบบประกวดร้องเพลงจนทางที่ประกวดอะเขา อย่าไม่ต้องลงชื่ออีก
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับ แต่เวลาหมดลงเสียแล้ว มาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยเขาขับรถไปชนกับรถ6ล้อที่อยู่จอดอยู่ข้างทางณตอนนั้นหมวยท้องได้3เดือนด้วยค่ะมดลูกฉีกไส้แตกครั้งสุดท้ายที่เขามาขอร้องหมวยอ่ะช่วยไปเซ็นว่าไม่ติดใจเอาความพอหลังจากเซ็นให้ก็ไม่เคยเจอเขาอีกเลยอ่ะ ก็มีพี่คนหนึ่งเนี่ยค่ะตั้งแต่ตอนที่หมวยอยู่โรงพยาบาลแล้วนะคะเขามาดูแลหมวยทุกวันรักได้โดยที่ไม่มีคำอ้างใดๆเลย